สวัสดีครับ ผมอภิสิทธิ์ ลิมศุภนาคนะครับจากบริษัทหลักทรัพย์ บีฟีท เราก็มาดูกันต่อในเรื่องของ candlestick นะครับยังไม่จบนะครับก็คือเราตอนนี้ก็คงต่อเนื่องจากคราวที่แล้วด้วยรูปแบบของ continuous pattern ก็คือว่าง่ายๆคือหุ้นที่แนวโน้มแบบไหนมาพักตัวแล้วไปแนวโน้มนั้นต่อนะครับอย่างวันนี้เราก็จะมาดูกันในตัวของการเคลื่อน 3 จังหวะนะครับหรือ Tree Method นั่นเองนะครับซึ่งในรูปแบบแบบนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าอย่างในทิศทางขาขึ้น หรือที่เราเรียกว่า rising tree method นะครับก็คือราคาหุ้นจะมีการไต่ระดับขึ้นมาต่อเนื่องเลย แล้วก็ก่อนที่จะมีการพักฐานเนี่ยเราจะเห็นว่าตัว candlestick ก่อนหน้านั้นจะเป็นแท่งเทียนสีขาวใหญ่ ๆ แล้วก็ยาวๆนะครับหลังจากนั้นพอมีการปรับฐานเนี่ยการปรับฐานจำไว้เลยนะครับถ้ามันเป็นการปรับแบบ 3 จังหวะ ใช้เวลาไม่เกิน 3 วันนะครับก็คือจะมีการปรับลงมาเป็นแท่งเทียนสีดำเล็กๆเนี่ยต่อเนื่องกัน 3 วัน แต่ถามว่ามันจะลงต่ำกว่าตัวแท่งเทียนสีขาวที่เคยทำไว้ก่อนหน้าไหม จุดสังเกตง่ายๆ คือไม่ต่ำกว่านะครับและหลังจากนั้นในวันที่ 4 ปุ๊บเนี่ยจะต้องมีการยืนแล้วมีการตีกลับจนกระทั่ง cover ตัวแท่งเทียน 3 แท่งเล็กๆเนี่ยทั้ง 3 อันขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับซึ่งถ้าเป็น pattern แบบนี้เนี่ยจะเป็น pattern ของ rising tree method ที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับแล้วก็ปกติแล้ว pattern แบบนี้เรามักจะเห็นกับราคาหุ้น บางสัปดาห์นะครับว่าอย่างสัปดาห์ที่แล้ววิ่งขึ้นมาแรงๆ สัปดาห์นี้หุ้นเหมือนจะพักฐาน แต่บางทีหุ้นเหมือนกับไม่อยากจะพักฐานนะครับก็คือลากวันจันทร์ไปก่อนนะครับตีขึ้นไปก่อนเลย แล้วค่อยปล่อยพักฐานวันอังคารพุธพฤหัสแล้วก็อยู่ๆมาลากหุ้นปิดอีกทีวันศุกร์ซึ่งก็จะทำให้ในตัวของภาพ weekly เนี่ยก็กลายเป็นเรื่องของการเปิด low แล้วก็ปิด high ในภาพ weekly ก็ได้ ซึ่งตัวภาพของตัว rising tree method เนี่ยมักจะเกิดขึ้นในการเคลื่อนไหวระหว่าง week นะครับซึ่งเรามักจะเห็นค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะครับในตัวของ falling tree method ก็เหมือนกันนะครับในรูปแบบนี้ราคาหุ้นดิ่งลงต่อเนื่องนะครับและหลังจากนั้นมีการทิ้ง candlestick ยาวๆไว้แท่งหนึ่งก่อนจะมีการ rebound เล็กๆนะครับก็คือเราจะเห็นว่าตัว candlestick สีขาวที่เกิดขึ้น 3 แท่งนี้เนี่ยไม่เกินจุด high ของ candlestick สีดำที่เกิดในแท่งก่อนหน้านะครับตรงนี้ก็จะคล้ายๆอีกเหมือนกันว่าในทิศทางขาลงเนี่ยบางทีเราคิดว่าหุ้นอาทิตย์ที่แล้วลงมาเยอะละอาทิตย์นี้น่าจะหยุดพักการลงไม่ลงต่อละอยู่ๆก็คือวันจันทร์ดิ่งลงแรงๆวันอังคารพุธพฤหัส rebound กลับนะครับแล้วอยู่ๆวันศุกร์มีแรงขายมาจากไหนก็ไม่รู้กดหุ้นลงมากระทั่งมีการหลุดนะครับซึ่ง pattern แบบนี้เนี่ยก็จะเกิดขึ้นนะครับค่อนข้างบ่อยเหมือนกัน ถ้าเราไปดูในทิศทางขาลงแล้วเป็นแบบ weekly แต่พอเราเจาะเข้าไปรายละเอียดข้างในเนี่ยก็อาจจะเห็นรูปแบบที่เป็น falling tree method บ่อยๆ เหมือนกันนะครับซึ่งรูปแบบตรงนี้เห็นกันค่อนข้างบ่อยและเยอะเหมือนกันนะครับเราก็จะมาเปรียบเทียบนะครับในรูปแบบของ Tree Method แบบนี้ในลักษณะของ Rising Tree Method ซึ่งบางทีเนี่ยอาจจะมีหลาย ๆ คนดูแล้วเฮ้ยมันใช่หรือไม่ใช่นะครับซึ่งในกรณีที่จะมักจะสับสนกันค่อนข้างเยอะจะมีในตัวของตัว Mat Hole นะครับก็คือเป็นลักษณะของการเปิดกระโดดขึ้นไปแล้วพักตัวลงมานะครับโดย 3 แท่งของแท่งเทียนสีดำตรงนี้จะไม่หลุดกรอบ 50% นะครับซึ่งจะต่างกับในตัวของ Rising Three Method ซึ่งจะมีการแกว่งตัวอยู่ในกรอบของแท่ง candlestick สีขาวก่อนหน้านี้ นี่ก็คือเป็นรูปแบบที่เราบางคนอาจจะจำแล้วสับสนนิดหนึ่งแต่ว่าในเชิงของการดูแบบนี้เนี่ยก็คือจะไม่ต่างกันแต่ต่างกันตรงที่ว่าการพักฐานนะครับของ Mat Hold คือไม่ต่ำกว่า 50% ของ candlestick แท่งสีขาวก่อนหน้า แต่ในขณะที่ rising three method เนี่ยมันจะลงมาเกินกว่าระดับ 50% แต่ไม่ต่ำกว่า low ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วมีการฟื้นกลับขึ้นไปใหม่ ในกรณีอีกอันหนึ่งที่อาจจะมีการจำสับสนกันก็คือในเคสของ Three Black Crow นะครับก็คือตัวของอีกา 3 ตัวนะครับซึ่งกรณีนั้นเนี่ยต้องบอกว่า pattern ของ candlestick 3 แท่งตรงนี้พอรวมกันเนี่ยมันจะต้องมีการหลุดลงมาต่ำกว่า candlestick แท่งสีขาวก่อนหน้านี้ นี่ก็คือวิธีการจำเพื่อให้ป้องกันความสับสนของการเรียกนะครับนี่ก็คือในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเรามาดูอีกรูปแบบหนึ่งนะครับรูปแบบนี้ฟังชื่อดูดีเหลือเกินก็คือ 3 ทหารเสือนะครับหรือ Three Advising นะครับ Right Shoulder นะครับซึ่ง ตัวของ 3 ทหารเสือตัวนี้เนี่ย ถ้าเรามาดูนะครับก็คือ pattern ของราคาหุ้นก็คือแกว่งแคบๆมานานแล้วหลังจากนั้นก็คืออยู่ตีขึ้นเยอะๆ 1 วัน วันที่ 2 ก็ตีขึ้นเยอะอีก วันที่ 3 ตีเยอะขึ้นไปอีกนะครับซึ่งรูปแบบนี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็น 3 ทหารเสือค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะครับแต่ถ้าเป็น 3 ทหารเสือแบบพิกลพิการหน่อยนะครับแบบไม่ค่อยมีความมั่นใจเท่าไหร่นักก็คืออาจจะมีการแปลงไปในรูปแบบที่เราเรียกว่าเป็น advanced box นะครับหรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของ steel pattern นะครับซึ่งลักษณะของการตีขึ้นเนี่ยก็คืออาจจะมีแท่งแรกที่ตีขึ้นเยอะแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆเริ่มแผ่วนะครับหรืออาจจะตีทะลุขึ้นมาก่อนวันรุ่งขึ้นตีดูดีวันอีกวันหนึ่งเริ่มแผ่วแล้วซึ่งในกรณีแบบนี้เนี่ยตัวที่สมบูรณ์แบบที่สุดก็คือเป็นการขึ้นบวกแล้วบวกเพิ่มขึ้นแล้วบวกเพิ่มขึ้นอีกนะครับในทิศทางของ 3 วันที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแบบนี้นะครับแล้วเรามาดูกันต่อนะครับในรูปแบบของ separating line หรือเป็นลักษณะของการสวนทางในระหว่างทิศทางที่เกิดขึ้น ในกรณีนี้แบบนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าการปรับตัวของแท่งเทียนที่มีการไต่ระดับขึ้นมาเป็นแท่งสีขาวทั้งหมดเนี่ยอาจจะมีตัวแซมเป็นแท่งสีดำเพียงแค่แท่งเดียวนะครับแต่ก็จะมีจุดสังเกตง่ายๆ คือว่าจุด high เนี่ยมันก็จะสูงขึ้นกว่า high วันก่อนหน้า จุด low ก็จะสูงกว่าจุด low วันก่อนหน้านะครับรวมถึงการปรับระดับของการไต่ระดับขึ้นต่อด้วย ซึ่งในอาการแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นการเหมือนกับพักฐานในวันแล้วไต่ขึ้นต่อนะครับซึ่งถ้าเราดูจากแท่งแบบนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าแม้ว่าราคา ปิดนะครับจะต่ำกว่าราคาเปิด แต่ก็จะไม่ต่ำกว่าราคาปิดของวันก่อนหน้า ซึ่งว่าง่ายๆคือบวกไม่เยอะนะครับ ไม่ลบนะครับ อันนี้ก็คือเป็น pattern ที่เราเรียกว่าเป็น bullish separating line นะครับ แต่ส่วนถ้าเป็น bearish เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในทิศทางขาลงเนี่ยเราจะเห็นวันหนึ่งที่มีการลงไปปุ๊บมีการ rebound กลับขึ้นมา แต่ก็ยังปิดติดลบเล็กน้อยนะครับ แล้ววันรุ่งขึ้นก็มีการร่วงลงต่อนะครับ นี่ก็คือเป็นลักษณะของการสวนทางในระหว่างเทรนด์นั่นเองนะครับ ในแบบที่เราเรียกว่าเป็น bullish กับ bearish นะครับ ก็รอติดตามชมนะครับในตอนต่อไปวันนี้คงลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ